สวัสดีปีใหม่ครับทุกคนครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้มานมัสการพระเจ้าร่วมกันใน วันแรกของปีนะครับก็ เป็นวันที่ เราได้นมัสการพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่นะครับ มีข้อพระคัมภีร์มาหนุนใจทุกคนนะครับ จงชื่นชมยินดี ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ให้เราหันไปบอกคนใกล้ตัวเราครับว่า จงชื่นชมยินดีเถิด ย้ำอีกครั้งครับว่าจงชื่นชมยินดีเถิด ให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราจงชื่นชมยินดีในพระเจ้า จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา อย่าให้ท่านทุกข์ร้อน อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าแล้วสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว อย่าให้ท่านทุกข์ร้อน อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ แล้วสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียวอย่าให้ท่านทุกข์ร้อน อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด ตาจงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าจะเข้ามา แล้วสันติสุขในพระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบ ในองค์พระเยซูผู้เดียวให้เราพักสงบ ให้เราพักสงบ ในองค์พระเยซูผู้เดียวให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ขอที่จิตใจของเราทั้งหลายจะชื่นชมยินดีในพระเจ้า อยู่ทุกเวลา หากจิตใจของเรายัง ขุ่นมัว ไม่มีความชื่นชมยินดี ชีวิตไม่เต็มด้วยสันติสุข ให้เราใช้เวลานี้ วิงวอนต่อพระเจ้า ขอสันติสุขของพระองค์ ที่พระองค์จะนำสันติสุขของพระเยซู พระเจ้าผู้ที่รักเราจนยอมสละพระองค์เองเพื่อเรา พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา ประทานพระวิญญาณแก่เราผ่านทางความเชื่อ และพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะให้สันติสุขแก่ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ เพราะเชื่อวางใจในพระเยซู ขอพระองค์ประทานสันติสุขแก่เราทุกคน ที่เราจะมีใจที่ชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอยู่ทุกเวลา ไม่ว่าเราจะเผชิญกับ สิ่งใดก็ตาม มันจะไม่มีสิทธิ์มีอำนาจเหนือสันติสุขของพระเยซูที่พระองค์มอบไว้ให้เรา ขอที่จิตใจของเรา จะชื่นชมยินดี จนคนรอบตัวเราเห็นว่า เราเป็นผู้ชอบธรรมของพระองค์เราจึงมีสันติสุขและเรานำสันติสุขของพระองค์ไปสู่ทุกคนรอบตัวของเรา ข้าแต่พระเจ้า ขอสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานสันติสุขนี้แก่เรา เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พอเรามีสันติสุขเรามีความชื่นชมยินดี เราจึงมีความสุขในทางพระเยซูให้เราร้องเพลงนี้ด้วยกันครับ ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไปข้ามีความสุขใจ ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไปโอ้พระเยซู โอ้พระเยซู ข้าขอเธอทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไปโอ้พระเยซู โอ้พระเยซู ข้าขอเธอทูลพระนามพระองค์โอ้พระเยซู ข้ารู้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าจะโห่ร้องเป็นเพลงบทใหม่ถวายจากจิตใจ เพราะพระองค์เป็นความชื่นบานอยู่เรื่อยไปข้ามีความสุขใจ ข้ามีความสุขใจในทางพระเยซู ข้าจะตามพระองค์ไปตลอดทาง ข้าจะแบกกางเขนเดินตามพระองค์ไปทุกวัน จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไปจะไม่หัน ไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป จะไม่หันไม่คิดไกลห่างไม่หลงทางไป ขอบคุณพระเจ้าเราจะมั่นคงอยู่ในความเชื่อของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย เรามีชีวิตอยู่ ด้วยการขอบพระคุณพระองค์ เราจะขอบคุณพระองค์ ให้เราขอบคุณพระเจ้าผ่านบทเพลงนี้ด้วยกันครับ ขอบพระคุณ ด้วยใจ กตัญญู ขอบพระคุณ แด่องค์บริสุทธิ์ ขอบพระคุณ เพราะพระองค์ประทาน พระเยซู พระบุตรให้เราร้องด้วยใจอธิษฐานให้เราหลับตาและขอบคุณพระองค์ให้เราลึกถึงทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำเพื่อเรา ให้เราขอบคุณพระองค์อย่างสุดหัวใจ เพราะพระองค์ประทานสิ่งดีที่สุดคือพระเยซูมาเพื่อเรา ให้เราขอบคุณพระองค์ร่วมกัน ขอบคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ประทานพระเยซู พระบุตร เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอกลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเราเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ฮาเลลูยาเราเข้มแข็งขึ้นในพระเยซู กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสนกลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเรา เดี๋ยวนี้ ให้ผู้อ่อนแอ กลับเป็นเข้มแข็ง ให้ผู้ขัดสน กลับเป็นมั่งมี เพราะพระเยซู ประทานสิ่งดี เพื่อเรา ขอบพระคุณฮาเลลูยาเราขอบคุณพระองค์เพราะพระองค์ประทานสิ่งดีเพื่อเรา พระคุณของพระองค์ไม่เคยหยุดยั้งไปจากชีวิตของเรา ในทุกๆวัน เรา ได้รับพระคุณของพระองค์ ในทุกๆทางพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเราเป็นอย่างดี เราขอบคุณพระองค์สำหรับ ของดีทุกอย่างที่พระองค์ประทานให้เรา เราไม่เคยขาดสิ่งจำเป็นใดๆ เมื่อเราย้อนมองดูชีวิตในหนึ่งปีที่ผ่านมา ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็นถึงพระคุณของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำ ขอทรงนำให้เราทั้งหลายไว้วางใจในพระองค์ในอีกปีหนึ่งถัดไปด้วย เพราะเราเชื่อพระองค์ เราสำนึกและเราขอบคุณพระองค์เสมอเราขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตามเรารู้ดีว่าพระองค์ทรงนำ รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน สุดเสียงของเรา ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใดเราไม่กลัวเพราะเรามีพระองค์ ข้าไม่กลัวและจะไม่ หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลัง เป็นพลังแห่งชีวิตข้าเชื่อและไว้ วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย สิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนแห่งชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้าอีกรอบหนึ่ง ขอบพระคุณ ในทุกสิ่งที่พระองค์ประทาน ในทุกทางที่ข้าเดินติดตาม รู้ว่าพระองค์ดูแล รู้ว่าพระองค์ทรงนำขอบคุณพระเจ้า ขอบพระคุณ ไม่ว่าข้าต้องเผชิญสิ่งใด ลูกไม่กลัวหรอก ข้าไม่กลัวและจะไม่ หวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นกำลังเป็นพลังแห่งชีวิตข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย มอบถวายสิ่งที่มี แด่พระเจ้าผู้แสนดี ชีวิตนี้ขอตอบแทนพระคุณ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ข้าพร้อมจะทำตามพระทัย และสิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า และสิ่งเดียวที่จะทำตลอดวันคืนในชีวิต คือขอบพระคุณพระเจ้า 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 เราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นสันติสุขเป็นกำลังใจให้กับเราทุกคนเราจะรับพระพรของพระเจ้าผ่านทางการแบ่งปันของอาจารย์วุฒิวงศ์สรรเสริญครับ ขอเรียนเชิญครับ